สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีโซเชียลแคม
สวัสดีโซเชียล
ชาวโซเชียลแคม
ตอนนี้พี่โจได้ฟื้นมาจากเตียงแล้วนะครับ
ก็ไม่มีอะไรมาก
ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะบอกว่า
มีสไปซ์กับเกลือ เกลือล่อไปถุงหนึ่งแล้วเนี่ย
นี่นะครับ คือเมนูนมย่างนะครับ
นมสดไหมครับ
สดครับ
สดครับ โอ้โห
โอ้ย
นี่รู้สึกดีมากเลย
บีบแล้วบีบอีกครับ
บีบแล้วบีบอีก
ครับ
ทะลวงทั้งห้า
เปิดไฟยัง
เอ๊ะ
เปิดไฟ
เปิดแล้ว เปิดแล้ว
เอาละ
เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีตอนสุกแล้วนะครับ นี่คือวิธีการเทสไปซ์นะครับ
เกลือ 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 ขอเกลือหน่อย
ขอเกลือ เกลือ เกลือเกลือครับ
เกลือหน่อยโอเค
ใส่เกลือหน่อยครับ
พอแล้ว เดี๋ยวมันซ่า พี่ต้องดูดด้วยดิ
ครับ โอ้โห
โอ้
ยิ่งกว่าอีโนอีก
เฮ้ย อร่อย อร่อย อร่อย
โอ้โห
วันหลังมาไม่กินแล้ว
ผมไม่กินแล้ว ผมกินสไปซ์เลย
ตั้งไฟ ตั้งไฟครับ ตั้งแล้ว เรียบร้อยครับ
ตั้งไฟ ตั้งไฟ รอสักพัก รอ
โอเคครับ นมขาวมากนะครับ วันนี้
โอ้ย ดูชัดๆ นะครับ
กินดี กินดี
โอ้ย
ทำไมมีรอยช้ำแดงๆ ด้วยวะ
รอยดูด รอยดูด
นี่คือคนที่ซีดเมื่อกี้นะครับ
วันนี้คุณชาคริตมาเข้าครัวเองเลยนะฮะวันนี้ สำหรับเมนูนี้ เมนูนี้เป็นเมนูนมลาวนมย่างนะครับผม ก็
นมลาวย่าง
จะลองดูว่าวันนี้เราจะเมาอะไรระหว่างเหล้ากับนมนะฮะ อันนี้กรรมวิธีไม่มีอะไรมาก ใช้มือนะฮะ
ใช้มือ
ขย้ำเข้าไปเลยครับนมนะฮะ
คือขย้ำตอน
แค่จับก็รู้สึกดีแล้วผม
อ้าว ทำไมแล้วรอยจุดอ่ะ
รอยจุดนี้เป็นรอยช้ำจากการขย้ำที่แรงเกินไปนะ
โอ้โห หลายจุดเลย โอ้โห
เดี๋ยวรอดูกันนะฮะ เวลารสชาติจะเป็นยังไงนะครับผม
โอเค ขอเบรกไว้เท่านี้ก่อนนะครับ